วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรครองช้ำ หากคุณเคยมีอาการปวดบริเวณส้นเท้าเมื่อมีการทิ้งน้ำหนักที่ฝ่าเท้าแรงๆ นั่นแหละค่ะ คืออาการของโรครองช้ำ หรือเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการอักเสบของเอ็นบริเวณฝ่าเท้า ผู้ป่วยที่เป็นโรครองช้ำจะมีอาการปวดบริเวณส้นเท้าด้านใน หรือตามแนวของเส้นเอ็นที่มีอาการอักเสบ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรครองช้ำได้แก่ หนึ่ง ผู้สูงอายุ เนื่องจากเอ็นบริเวณฝ่าเท้ามีความยืดหยุ่นน้อยลง สอง ผู้ที่มีน้ำหนักเกิน เนื่องจากเอ็นบริเวณฝ่าเท้าได้รับแรงกระแทกมากเกินไป สาม ผู้ที่ต้องยืนหรือเดินเป็นเวลานานก็จะทำให้เอ็นบริเวณฝ่าเท้าแข็งตึงได้ สี่ ผู้ที่ใส่รองเท้าส้นสูง รองเท้าพื้นแข็ง หรือรองเท้าพื้นบางเป็นประจำ ห้า ผู้ที่มีอุ้งเท้าสูงหรือแบนผิดปกติ หก ผู้หญิงจะมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชาย เนื่องจากเอ็นใต้ฝ่าเท้านั้นมีความบางมากกว่าผู้ชายนั่นเอง การรักษาโดยการไม่ใช้ยา หนึ่ง ยืดกล้ามเนื้อน่องท่ายืน ให้ยืนห่างกำแพงอย่างน้อยหนึ่งฟุต ใช้มือค้ำยันกำแพงไว้ เหยียดขาที่ต้องการยืดกล้ามเนื้อไปด้านหลังให้ตรง ย่อขาหน้าลงช้าๆ การยืดกล้ามเนื้อโดยท่ายืนบนบันได ให้ยืนบนบันไดโดยใช้ปลายเท้า และค่อยๆปล่อยส้นเท้าข้างที่ต้องการยืดกล้ามเนื้อให้ตกลงสู่บันไดมากที่สุด การยืดกล้ามเนื้อโดยท่านั่ง ให้เหยียดขาข้างที่ต้องการยืดกล้ามเนื้อออกไปข้างหน้า แล้วใช้ผ้าขนหนูคล้องบริเวณใต้ฝ่าเท้า แล้วดึงผ้าขนหนูเข้าหาตัวให้ได้มากที่สุด การยืดเส้นเอ็นใต้ฝ่าเท้า ก่อนที่จะมีการลุกขึ้นยืน ให้ใช้นิ้วมือจับนิ้วเท้าทั้งห้า แล้วดันเข้ามาข้างตัวให้มากที่สุด หลังจากนั้นใช้มืออีกข้างนวดบริเวณฝ่าเท้าให้ทั่ว หรือจะใช้เท้าคลึงลูกบอล สามถึงห้า นาทีต่อวันก็ได้ การใช้อุปกรณ์พยุงเท้า เช่น รองเท้าที่มีลักษณะรองรับสรีระของเท้า หรือแผ่นซิลิโคนรองรองเท้า เพื่อเพิ่มความนุ่มขณะสวมใส่ หากผู้ป่วยมีอาการปวดหรืออาการอักเสบมาก ยาที่แนะนำให้ใช้คือยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เช่น ไอบูโปรเฟน นาพรอกเซน ซิลิคอกซิบ เป็นต้น แต่หากผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องใช้ยา ให้ปรึกษาเภสัชกรก่อนใช้ยาเสมอนะคะ การฉีดยาสเตียรอยด์เข้าบริเวณเอ็นที่มีอาการอักเสบ จะใช้ในผู้ป่วยที่ทำการรักษาโดยยารับประทานไม่ได้ผล การรักษาโดยการผ่าตัด เป็นการรักษาที่ให้ผลดีที่สุด เนื่องจากเป็นการรักษาที่ต้นเหตุ แต่จะรักษาเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการของโรครองช้ำที่รุนแรงเท่านั้น